สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปอก็จะพาเพื่อนๆมาทำในส่วนของ แผงคอม้านะคะ ที่เขาเรียกกันนะว่าแผงคอม้าก็คือส่วนนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ นี่ค่ะ เนี่ยก็คือส่วนตรงนี้ ที่เห็นนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือแผงคอม้านะคะ ที่เราจะต้องทำนะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ ที่ปอทำไว้แล้ว ส่วนความยาวเนี่ย เพื่อนๆจะต้อง โฟมนะคะ แล้วก็ลองวัดดูนะคะ ว่าจะใช้ ความยาวเท่าไหร่ ลอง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  ลองวนดูก่อน ว่าจะใช้ความยาวเท่าไหร่ ไม่พอก็เราก็ทำเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของการทำอ่ะ ถ้า คนที่ชำนาญแล้วอ่ะ อย่างบาง อย่าง อย่างคนที่ชำนาญแล้วอ่ะ เขาก็จะขึ้น จะขึ้นเลย โดยที่ไม่ต้องใช้อะไร ก็คือพับแล้วก็ขึ้นได้เลย สำหรับวิธีการพับนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อน เพื่อนๆนะคะ ก็ตัด ตัดผ้านะคะ อันนี้ปอตัดไว้แล้ว กว้างสามนะคะ กว้างสามเซนติเมตร ยาวสักสิบแปด ไม่ก็ยี่สิบเซนติเมตร แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ไม่สิบแปดก็ยี่สิบ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดชอบนะคะ ว่าจะเอาไว้ยาวขนาดไหนนะคะ ส่วนวิธีการพับนะคะ เริ่มต้นจากเมื่อเราตัด ตัด ตัดแล้วเราได้ขนาดเท่านี้แล้วนะคะ เราก็เริ่มด้วยการพับครึ่ง แล้วก็กดนะคะ หลังจากนั้นเราก็พับส่วน ด้านนี้นะคะ จับ แล้วก็เอาลง ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ จับแล้วก็เอาลง มันจะได้ลักษณะนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็พับเข้า พับเข้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มุมนี้นะคะ ฝั่งนี้ มุมที่อยู่ด้านในนะคะ พับ ลงมา เราจับ เราเปลี่ยนวิธีจับนะคะ มาจับแบบนี้ แล้วก็พับลงมา อย่างนี้นะคะ เราก็ใช้นิ้วกรีดเล็กน้อย หลังจากนั้นเราก็พับเข้า แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พลิก แล้วเราก็จับ ทำแบบเหมือนฝั่งตะกี้นี้เลยนะคะ แล้วก็รีดเล็กน้อย แล้วก็พับ ทีนี้การเริ่มตัวแรกนะคะ อันนี้คือทำ ทำ ทำอันแรกเลยนะคะ เราก็มาหนีบดับเบิลก่อนตรงนี้ หนีบริมๆหน่อยนะคะ อย่างนี้ สำหรับบางคนเนี่ยเขาก็จะทำ ทำชิ้นที่สองนะคะ ต่อ ก็พับลงนะคะ แล้วก็พับลง แล้วก็พับครึ่ง เสร็จแล้วเราจับด้านใน กดลงนิดนึงนะคะ แล้วก็พับลง เสร็จแล้วเราก็พับเข้า พับลง แล้วก็พับเข้า บางคนก็จะใช้วิธีอย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไป ก็ใช้วิธีนี้ค่ะ แต่ว่าก็สอดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ระยะตรงนี้ประมาณ ศูนย์จุดห้า ตรงนี้นะคะ ศูนย์จุดห้า เซน เราก็กะดูประมาณนี้ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ พับลงไปก่อน แล้วก็แม็ก มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปชิ้นที่สอง พอเราวางไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ เราก็กดไว้ แล้วเราก็พับลง อย่างนี้นะคะ ให้มันเป็นเส้นตรงลงมา เส้นตรงข้างบนกับข้างล่างอย่างนี้ให้มันตรงกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็แม็ก แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะ พับลงนะคะ เสร็จแล้วเราพอได้อย่างนี้เราก็เอามาต่อ สอดเข้าด้านในนะคะ แล้วก็กะ ศูนย์จุดห้า กะให้พอดีกัน พอเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็พับ เราก็ดูนะคะให้มันเส้นต่อกัน แล้วเราก็ แม็ก พอแม็กเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทีนี้มันจะมีกรณีบางกรณีนะคะ ที่เพื่อนๆแม็กแล้วมันจะโค้งลงเรื่อยๆ หรือว่าเส้นมันจะไม่ตรงนะคะ ทีนี้ก็จะมาทำวิธีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆก็ไปเอากระดาษอ่อนๆนิดนึง ไม่อ่อนมากนะ ก็แข็งระดับหนึ่งอะค่ะ ก็เท่าที่เราหาได้ อันนี้ปอก็ใช้ปฏิทินตั้งโต๊ะ <laughs> ที่มีอยู่นะคะ ก็มาตัดขนาดเดียวกันกับกระดาษเลย ก็คือขนาดหกเซนนะคะ ขนาดสาม สามเซน แล้วก็ยาว ยาว ยี่สิบ อันนี้ความยาวแล้วแต่นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่ แต่ความกว้างนี้ให้อยู่ที่สามเซนนะคะ ปอก็จะใช้วิธีสอดกระดาษอย่างเงี้ยเข้าไป เพื่อที่จะช่วยทำให้เส้นมันเป็นเส้นตรงนะคะ เราก็พับก่อน พับนะคะ พับเหมือนเดิมค่ะ พับครึ่ง เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็พับทบกัน เสร็จแล้วเราก็หมุน หมุนมาจับแบบนี้แทน เสร็จแล้วเราก็เอาด้านในนะคะ จับหักลง ทีนี้พอเราเริ่มทำ ทำชำนาญอย่างเงี้ย แล้วแต่เพื่อนๆจะหมุนไปทางไหนนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะต้องเป็นจบออกมาด้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาที่กระดาษที่เราทำไว้เงี้ย เราก็ง้างขึ้นเล็กน้อย ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม ง้างขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ครอบลงไป แล้วก็สไลด์ สไลด์เข้า อันนี้ก็จะช่วยทำให้เรามันทำให้ ตัวแผงม้าเราเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่โค้งไปโค้งมาสำหรับคนที่ ยังกะไม่ได้หรือ สำหรับคนที่ยังไม่ไม่ชำนาญเนาะอย่างปออย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆนะ เสร็จแล้วเราก็แม็กค่ะแม็กใต้นะคะ แม็กใต้ปฏิทินเอ้ยไม่ใช่แม็กใต้ใต้กระดาษนี้นะคะแล้วก็แม็ก พยายามอย่าแม็กโดนปฏิทินนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะขยับดึงออกได้ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็พับต่อไปนะคะ โอเคค่ะแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ พับ พับลงนะคะแล้วก็หัก แล้วเราก็แม็กนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนสุดอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ถ้าสมมติสุดแล้วหรือว่ายังไม่สุดหรือว่ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะดึงกระดาษเนี้ยออกมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้มันเป็นแกนนั่นเองนะคะ อันนี้สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้ ยาว อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดนะว่าจะเอาขนาดยาวประมาณไหนก็ เพื่อนๆก็ลองวัด อันนี้ไม่มีกระดาษข้างในนะดึงออกหมดแล้ว เราก็ลองวัดนะ โดยการใช้เข็มหมุดปักไว้ก่อนนะ เพื่อที่จะดูว่าความเพื่อที่จะดูว่าความยาวเราได้หรือยัง ประมาณนี้นะ คร่าวๆนะ อันนี้ตัดแบบคร่าวๆนะคะ นี่นะคะ ทีนี้มันก็จะเหลือประมาณนี้ เราก็ลองดูว่า ประมาณอีกประมาณสัก สองสาม อันนะคะ เราก็มาทำต่อ มันก็จะได้รอบนะคะ ที่เราได้ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าเราจะเราขาดประมาณกี่ กี่อันนะคะ เราก็แกะออก แล้วก็ทำต่อ ทำต่ออีกสัก สองสาม อันนะคะ อันนี้เราก็ทำต่อเพิ่มจากที่วัดตะกี้นี้เราก็ทำต่อเพิ่มอีกประมาณสัก สองสาม อันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลง ในการทำแผงคอม้านะคะ ทำขอบ ขอบ ตรงนี้นะคะ ขันหมากนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยปอจะพาเพื่อนๆขึ้น แผงคอแผงคอม้ากับโฟมนะคะ
No. I'll show you camera.
โอเคค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องปอนะคะ เดี๋ยวปอจะนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ